สวัสดีคุณผู้ฟังทุกท่านค่ะพบกันอีกครั้งนะคะกับรายการเปิดคลื่นคุยข่าวในวันนี้พลตรีนเรศ ฐากูลโกราและดิฉันพันโทหญิงทัศนีอุ่นเจริญขอรับหน้าที่เป็นผู้ดำเนินรายการค่ะ และในวันนี้นะคะเราก็จะมาร่วมพูดคุยกันต่อเนื่องถึงหลักการทรงงานของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 9 ซึ่งในวันนี้นะคะเราจะพูดถึงหลักการทรงงานจำนวน2ข้อได้แก่ข้อที่15ใช้ธรรมชาติช่วยธรรมชาติและข้อที่16อธรรมปราบอธรรมค่ะ
สำหรับหลักการทรงงานโดย ใช้ธรรมชาติช่วยธรรมชาตินะครับ ในหลักการทรงงานข้อนี้ ทรงเข้าใจถึงธรรมชาติ แล้วก็ต้องการให้ประชาชนได้ใกล้ชิดธรรมชาติ ทรงมองเห็นถึงปัญหาของธรรมชาติได้อย่างละเอียด และหากเราต้องการแก้ไขปัญหาธรรมชาติ จึงจำเป็นต้องใช้ธรรมชาติเข้าช่วยเหลือ ไม่ว่าจะเป็นการบำบัดน้ำเสีย โดยการใช้น้ำดีไล่น้ำเสีย โดยอาศัยหลักแรงโน้มถ่วงตามธรรมชาติ หรือการใช้พืชกรองน้ำเสีย การแก้ไขปัญหาป่าเสื่อมโทรมด้วยพระราชดำริ ปลูกป่าโดยไม่ต้องปลูก ปล่อยให้ธรรมชาติช่วยฟื้นฟูธรรมชาติ รวมถึงการกำจัดขยะด้วยการหมัก เพื่อให้จุลินทรีย์ที่มีอยู่ตามธรรมชาติย่อยสลาย ดังพระราชบัญญัติตอนหนึ่งว่า
แต่ 3,000 ไร่นั่นมันอยู่สูงจะนำน้ำโสโครกจากที่นี่ไปที่โน้นต้องสูบไปไม่ไหว แต่ว่าจะทำเป็นบึงใหญ่ที่จะเก็บน้ำได้สำหรับเวลาหน้าน้ำมีน้ำเก็บเอาไว้หน้าแล้งปล่อยลงมาส่วนหนึ่งอาจปล่อยลงมาสำหรับล้างกรุงเทพให้เจือจางน้ำโสโครกในคลองต่างๆ พระราชดำรัสเมื่อวันพุธที่ 26 กรกฎาคม 2532
และอีกหนึ่งพระราชดำรัสคือ สิ่งโสโครกจากบ้านเรือน ที่ให้เทศบาลสูบไป มักนำไปปล่อยลงคลองลงแม่น้ำ ถ้าหาที่แห่งหนึ่งนอกเมืองทำถังหมักสิ่งโสโครกไว้10 วัน สิ่งที่เป็นสิ่งโสโครกก็หายโสโครก เชื้อโรคอะไรก็หมดไป ถ้าให้ดีเอาไว้28 วัน ให้มันจริงๆจังๆ พวกเชื้อที่ร้ายแรงที่ยังมีก็หมด แต่กลิ่นก็หายหมด เสร็จแล้วเอามาตากใช้ประโยชน์ได้ ทั้งส่วนที่เป็นของแข็งและส่วนที่เป็นน้ำ เป็นปุ๋ยก็ไม่เหม็น เทศบาลต่างๆที่มีปัญหานี้ ก็ต้องพยายามพิจารณาว่าจะทำอะไรต่อไป พระราชดำรัสเสด็จออกมหาสมาคม เนื่องในวันเฉลิมพระชนมพรรษา วันอังคารที่ 4 ธันวาคม พุทธศักราช 2544 ในข้อนี้น้องครับมีความเห็นยังไงบ้างครับ
ท่านทรงมีความเข้าใจในเรื่องธรรมชาติอย่างลึกซึ้งนะคะ เข้าใจวัฏจักรความเป็นไปของน้ำเสียนะคะ ว่าจะมีวิธีในการบำบัดอย่างไร ในการวิธีที่จะนำไปใช้อย่างไร เพื่อที่จะให้สะอาดขึ้นนะคะ อันนี้เป็นความรู้ทางด้านวิทยาศาสตร์แท้ๆเลยด้วยนะคะ
ใช่ครับ
อันนี้ต้องไม่ใช่แค่หลักทางสังคมวิทยานะคะ ต้องมีความรู้ทางด้านวิทยาศาสตร์ ว่าสสารแต่ละอย่างแต่ละชนิดเนี่ยค่ะ จะทำให้คุณภาพดีขึ้นได้ หรือว่าจะให้หมดลักษณะในการที่เป็นสิ่งโสโครกไปได้อย่างไรเนี่ย ต้องมีความรู้อย่างลึกซึ้ง
ใช่ครับโดยเฉพาะการที่ใช้จุลินทรีย์ ที่มาทำให้สิ่งที่มาย่อยสลาย สิ่งที่เป็นสิ่งสกปรกโสโครกซึ่งทุกวันนี้เนี่ยจุลินทรีย์นี้ก็ได้พัฒนา ก้าวกระโดดไปไกลอยู่พอสมควร เท่าที่ผมได้ไปศึกษากับ ปราชญ์ชาวบ้านหลายที่ก็จะมีกระบวนการที่ แยกแยะจุลินทรีย์ออกมาเป็นหลายๆชนิดแล้วเอาจุลินทรีย์แต่ละชนิดมารวมตัวกันแล้วก็เกิดคุณสมบัติต่างๆซึ่งแต่ละคุณสมบัตินั้นนะเอาไปย่อยสลายแล้วก็เอาไปทำเป็น ไม่ว่าจะเป็น
ที่เขาเรียก EM หรือเปล่าคะ
ปุ๋ยเป็น EM ก็ส่วนหนึ่ง EM ก็ส่วนหนึ่งแต่ใน EM มันก็เป็นส่วนผสมของจุลินทรีย์ที่มีหลากหลายชนิดก็มีนักวิทยาศาสตร์ของชาวญี่ปุ่น ที่มาศึกษาที่ศูนย์ที่เมืองไทยแล้วก็มีปราชญ์ชาวบ้านที่หลายท่านที่เข้าไปศึกษา ค้นคว้าในเรื่องนี้แล้วก็เอามานำเป็นประโยชน์ได้หลากหลายอย่าง อย่างเช่นทุกวันนี้แม้กระทั่งการ กำจัดขยะที่เกิดจากเศษอาหาร เราก็ใช้จุลินทรีย์นี้แล้วก็ พอใช้จุลินทรีย์นี้เข้าไปย่อยสลาย เอาไปผ่านกระบวนการปั่น จากเศษอาหารมันก็จะกลายเป็นที่เขาทำตอนนี้วิวัฒนาการที่ผมไปศึกษาอยู่เห็นทำอยู่เบื้องต้นใน2รูปแบบก็คือ จากเศษอาหารนั้นก็จะกลายมาเป็น อาหารสัตว์
อ๋อ
อันหนึ่งกลายเป็นอาหารสัตว์อีกอันหนึ่งก็กลายเป็นปุ๋ย
อ๋อ
เป็นปุ๋ยเมล็ดที่จะเอาไป เรียกว่าเอาไปใช้ในประโยชน์ด้านการเกษตรอะไรต่างๆได้เลย
อันนี้ก็คือว่าใช้จุลินทรีย์ในการช่วยด้วยเร่งปฏิกิริยาใช่ไหมคะ
ใช้จุลินทรีย์ช่วย ใช่ แล้วก็ผ่านกระบวนการหมักแล้วก็ผ่านกระบวนการปั่นอัดเม็ด
อื
ก็กลายเป็นอาหารสัตว์ได้เลย
ม ค่ะ
ซึ่งกระบวนการนี้ผมก็กำลัง มีแนวคิดว่า ถ้าได้เอาไปทดลองในพื้นที่หน่วยทหารเพราะหน่วยทหารของเราเองเนี่ยก็มีเศษอาหารที่เหลืออยู่
หลังจากรับประทานในมื้อกลางวันที่มีการจัดเลี้ยงใช่ไหมคะ
ใช่ ใช่ ใช่ใช่ของทหารเนี่ยเลี้ยง3มื้อ
ค่ะ
พลทหารของเราที่อยู่มารับราชการของเราเนี่ยเลี้ยง3มื้อทั้งมื้อเช้ามื้อวันแล้วก็มื้อเย็นมันก็จะมีเศษอาหารอยู่บางส่วนที่ผ่านมาเนี่ย เราก็กำจัดบางทีก็ไปฝังกลบบ้างบางที่ก็เอาไป เป็นอาหารสุกรโดยสดๆแบบนั้นบ้าง
อ่า ค่ะค่ะค่ะ
แต่ทีนี้เนี่ยเศษอาหารที่มันเยอะๆอย่างเงี้ยถ้าเราเอามาผ่านกระบวนการ ในหน่วยทหารส่วนใหญ่เนี่ยอย่างตอนที่ผมเป็น นายทหารใหม่ๆเป็นผบร้อยเป็นผู้บังคับหมวดอยู่ตอนเนี้ยเราก็มีโครงการที่เรียกว่าปลูกพืช เลี้ยงสัตว์ เลี้ยงไก่เลี้ยงปลาดุก เมื่อก่อนเนี่ยผมเคยเลี้ยงปลาดุกชนิดที่ว่าเราใช้หัวอาหารเป็นอาหารหลักเป็นวัตถุหลักในการเลี้ยง ซึ่งปรากฏว่าผลการเลี้ยงออกมาแบบนี้ ไม่คุ้ม หมายถึงว่าการให้น้ำหนัก ปลาดุก กับการที่เราลงทุนกับ หัวอาหารลงไปเนี่ยไม่คุ้มทุน
คือค่าหัวอาหารแพงกว่าราคาปลา
ค่าหัวอาหาร ใช่
ไปซื้อปลาที่ตามธรรมชาติถูกกว่าใน
ใช่
ค่าหัวอาหารที่เลี้ยง
ประสบการณ์นี้จำขึ้นใจเลย
กว่าจะโตได้นี่น่าจะใช้แบบประมาณต้นทุนประมาณ10เท่าไหมคะ
เออไม่ถึงครับคือตอนแรกเนี่ยผมดีใจมากเลยเพราะว่าประสบการณ์ตรงนะ เราเลี้ยงไปประมาณสักเข้าใจว่า4 เดือน เราก็ให้หัวอาหารตามวงรอบเนาะ แล้วเขาก็จะมีพวกพ่อค้าแม่ค้าที่เขาไปซื้อจากต้นทางเลยอะเข้ามาเหมาบ่อ แล้วพวกนี้เขาก็ลักษณะเหมือนเป็นเซียนเนาะเขาก็จะวิธีการแค่หว่านลงไปปุ๊บ เขาไม่ต้องชั่งน้ำหนักเลยเขาตีราคาให้เราเลย อ๋อบ่อนี้โอ้เขาแค่โยนเศษอาหารลงไปเนี่ยเขาก็ประเมินว่าจากปริมาณปลาที่โผล่ขึ้นมาฮุบปลาดูไซส์ปลาดูอะไรเนี่ยเขาก็สามารถตีราคาให้ได้
อืม ว่ามีความหนาแน่นเท่าไหร่มีกี่ตัว
ใช่ บ่อนี้จะเหมาเท่าไหร่
โอ้โห
ตอนนั้นบ่อนั้นนะผมลงทุนไปประมาณสัก20,000แล้วเขาก็ตีราคาให้ประมาณ25,000
อ้าว
มันคุ้ม
เอาละค่ะ
มันคุ้มแต่ผมเอ๊ะ ถ้าเซียนเขาเป็นเซียนขนาดนี้เนี่ย
มันคุ้มยังไงอะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวค่ะลงทุน20,000แต่เขารับซื้อไป25,000
เขา อ่า
แล้วเลี้ยงกี่เดือนคะ
เลี้ยงประมาณ4 เดือน
แล้วค่าอาหารไปเท่าไหร่คะ
ค่าอาหารค่าอาหารประมาณนี้แหละประมาณต้นทุนประมาณ20,000แต่อย่าลืมว่าเรามี
อ๋อรวมค่าอาหารแล้ว
ต้นทุนค่าคนเลี้ยง
อืม
แต่มันยังไม่จบนะ
ค่ะ
25,000เนี่ยผมก็คิดว่าเฮ้ย เซียนเนี่ยเขาดูแล้วเขาตีราคาให้เลยเนี่ยถ้าชั่งสดๆเราอาจจะได้มากกว่านั้น
อืม
ผมก็เลยถามราคาว่าเออถ้าเกิดชั่งกิโลขาย คิดเท่าไหร่ เขาก็บอกราคามาถ้าตอนนั้นจำไม่ผิดก็ประมาณกิโลละ20 บาท ราคาไม่สูง
อืม ค่ะ
ผมก็บอกโอ้โห
แล้วกว่าจะชั่งได้นะ
อยากเสี่ยงอยากเสี่ยงคืออยากรู้ว่าเอ้ยถ้าชั่งมันจะได้มากกว่า25,000ที่เขาตีราคาให้เราหรือเปล่า
อ๋อแล้วยังไง อ่าอ่าค่ะ
เราก็กลัวว่าเขาจะเอาเปรียบเราเห็นปลาเราเยอะๆแล้วก็ตีราคาให้เราต่ำไง
อ่า ค่ะ
ก็เลยใช้วิธีการชั่ง
แล้วเป็นยังไงคะ
จาก25,000พอชั่งราคาตามที่เขากำหนดราคามา เหลือ18,000
ไม่น่าชั่งเลยอย่างนี้
ไม่น่าชั่ง แล้วผมก็เลยได้กลายเป็นความรู้ว่าจริงๆถ้าเลี้ยงด้วยหัวอาหาร
ไม่คุ้ม
ไม่คุ้มไม่คุ้มเพราะจริงๆเนี่ย การรับซื้อจริงๆเขาก็ต้องชั่งกิโลนั่นแหละ
อืม
เพียงแต่ไอ้คนเนี้ยเราก็ไม่รู้อาจจะเป็นคนคุ้นเคยเขาก็ตีราคาให้เราอาจจะตีราคาสูงแต่จริงๆแล้ว
ค่ะ ค่ะ
ถ้าเข้าไปถ้าเขาต้องขาดทุนมันก็ ดูจะไม่ดีกับทุกฝ่าย
อืม ใช่ค่ะ
อันเนี้ยครับ
สรุปวันนั้นขายไปเท่าไหร่
18,000
<chuckles> ตามที่ชั่ง
เพราะว่าก็ตกลงกันใหม่แล้วว่าจะขอชั่งไงครับมันก็เลยก็ต้องไปตามข้อตกลงนั้น
เออ ค่ะ ก็เป็นประสบการณ์นะคะ
ใช่ใช่
เราก็ต้องมีประสบการณ์ก่อนผิดหวังก่อนที่จะถูกหวังเนอะ
ใช่ ใช่ทีนี้ถ้าเราเอากระบวนการที่
ขออภัยค่ะ ผิดหวังก่อนที่จะสมหวัง
<laughs> ใช่ใช่ การผิดพลาดหรือการอะไรก็ตามมันเป็นการเรียนรู้มันเป็นประสบการณ์ที่สำคัญ
ค่ะ
อย่างเมื่อวานเนี่ยมีพี่ท่านหนึ่งเกษียณไปแล้วล่ะแล้วท่านก็มาเล่าประสบการณ์อย่างหนึ่งให้ฟังไอ้มันตรงกับข้อมูลชุดนี้พอดี เมื่อก่อนเนี่ยทหารเนี่ยเขาจะมีก็เรียกว่าเป็นการสวนสนาม ทุกวันวันกองทัพไทยเนี่ยเราก็จะมีการซ้อมสวนสนาม คนที่จบนักเรียนหลักเนี่ย ก็จะมีหน้าที่ ทำมาหมดทุกบทนะครับตั้งแต่ตอนที่เราเป็นถือปืนเป็นพล อยู่ในแถวถือปืนเล็กแล้วก็รู้สึกว่ามันหนัก ถัดมาแล้วก็มาถือกระบี่ ต่อมา ตอนที่ท่านถือกระบี่เนี่ยท่านบอกโอ้โหกระบี่เนี่ย มันยืนอยู่ตรงแถวเป็นชั่วโมง2 ชั่วโมงมันเมื่อยมาก แล้วท่านก็ไปเห็นตำแหน่งหนึ่งซึ่งเป็นตำแหน่งเขาเรียกว่าเป็นฝอหนึ่ง ซึ่งจะยืนอยู่ด้านหลังผู้บังคับกองพันฝอหนึ่งนี่คือมือเปล่า ไม่ต้องถือกระบี่ไม่อะไรท่านบอกโอ้โห
อืม
ท่านในตำแหน่งสวนสนามนี่ฝอหนึ่งตำแหน่งสบายที่สุด
อยากทำหน้าที่นั้น
อยากทำหน้าที่นั้น
ค่ะแต่แท้ที่จริงแล้ว
แล้ว ก็โชคดีได้ทำด้วย
ค่ะ
ปรากฏว่าพอไปทำฝอหนึ่งจริงเนี่ยมันก็จะมีช่วงหนึ่งก็คือช่วงเชิญธงซึ่งก็ใช้ประมาณสักครึ่งชั่วโมงมั้งครับเชิญธงไปรวมข้างหน้าแล้วก็เชิญไปเชิญกลับแล้ววิธีการเดินก็จะเดินเรียกว่า เดินยกเท้าสูงอ่ะ มันใช้เวลาเนิบเนิบเนิบแล้วก็ตามจังหวะเสียงกลองไปเนี่ย ปรากฏว่าในจังหวะนั้นเนี่ยตอนเชิญธงฝอหนึ่งก็มีหน้าที่ที่จะต้อง ยกมือวันทยหัตถ์ ธงชัยเฉลิมพลในแถวเนี่ยสมมติว่ามันมีประมาณ20 พันมันจะกว้างมาก กว่าจะเดินจาก แต่ละหน่วยแต่ละหน่วยมารวมตรงกลางกว่าจะเดินกลับมาฝอหนึ่งต้องยืนเคารพธง ด้วยมือข้างนั้นเอาลงไม่ได้ด้วยเพราะไม่มีใครอยู่ข้างหน้าด้วยเพราะผู้พันก็เดินไปกับธงไปเรียบร้อยแล้ว มันเป็นจุดมองของที่ทุกคนมองมา ปรากฏว่าท่านบอกโอ้โหโคตรเมื่อย แค่ยืนทำท่าวันทยหัตถ์อย่างเดียวเนี่ยแต่ด้วยความที่มันนาน เป็นครึ่งชั่วโมง บอกโอ้โห ที่ว่าฝอหนึ่งสบายจริงๆไม่สบายท่านก็เลยบอกว่า อย่าเพิ่งไปตัดสินว่าอะไรดีไม่ดี
อืม
บางทีสิ่งที่เราคิดว่าสบายเอาเข้าจริงก็ไม่ได้สบายอย่างที่คิด
อืมใช่ค่ะ
เราจะรู้ว่า สิ่งนั้นจริงหรือไม่จริงยังไงเราต้องประสบด้วยตัวเอง
ใช่ค่ะ
สิ่งที่ผมประสบด้วยตัวเองก็กลายเป็นโชคดีว่า เราก็เรียนรู้ว่าการเลี้ยงปลาดุกอะครับ โดยใช้หัวอาหารไม่คุ้มทุน
อืม
เราก็ต้องใช้วิธีการก็สร้างเล้าไก่ขึ้นมา
อ๋อ อันนี้คือทำเริ่มเข้าประเด็นแล้วธรรมชาติช่วยธรรมชาติ
ใช่ ใช้ธรรมชาติช่วยธรรมชาติ
ที่อ๋อเพราะว่าพอสร้างเล้าไก่ขึ้นมา
ใช่
เลี้ยงไก่
ใช่
แล้วอุจจาระของไก่นั่นแหละค่ะจะเป็นอาหารของปลาดุกอีกที
ใช่ ถูกต้อง
ที่เคยไปดูงานที่ศูนย์ศึกษาการพัฒนาต่างๆอะค่ะเขาจะมีการวิธีเขาสร้างเล้าไก่เนี่ยบนร่องน้ำเลยนะคะ
ใช่ อืม
อ่าสร้างเล้าไก่บนร่องน้ำแล้วก็ข้างล่างพื้นของเล้าเนี่ยจะเป็นช่องว่างเวลาที่น้องไก่เนี่ยเขาถ่ายออกมาก็จะลงไปเป็นอาหารให้ปลาดุกเลยทีเดียว
ใช่
เราไม่ต้องไปเก็บ อุจจาระของน้องไก่ไปหว่าน
ใช่
มันจะทำโดยธรรมชาติเลยต้องไปดูแบบ
มันได้ครบเต็มระบบหมายถึงว่าในการ ขี้ไก่ที่มันถ่ายออกมา ทุกอย่างก็ลงไปเป็นอาหารปลาหมด
ค่ะ
เราไม่ต้องเลี้ยง ปลาด้วยอาหารอื่นเลย
ใช
เฉพาะขี้ไก่ลำพังเพียงพอ
่ อันนี้เขายิงกระสุนนัดเดียวนัดเดียวอะนะคะ
ใช่
ได้ไก่ได้ปลาด้วย
ได้ปลา หลังจากนั้นเนี่ยคือไก่ก็มีกำไรของไก่อยู่แล้ว
ค่ะ
ในตัวเนื้อไก่ที่เราเลี้ยงตามวงรอบเนี่ยครับแล้วก็สิ่งที่ได้มากกว่านั้นคือทุกครั้ง หลังจากที่เราจับ ไก่ขายไปสักสองรุ่นเนี่ย ปลาก็จะเติบพอที่จะ
อ๋อขายได้ต่ออีก
ขายได้โดยที่เราไม่มีต้นทุนเลยนอกจาก
อืม
ตอนซื้อพันธุ์มาครั้งแรกๆซึ่งราคาต่ำมาก
ค่ะ ต่ำมาก
จากประสบการณ์ขาดทุนในวันนั้น มันมาทำให้ทุกปีเนี่ยกองร้อยที่ผมเคยอยู่เนี่ย ก็ได้กำไรจากตั้งเป็นสหกรณ์ให้กำลังพล
อืม
มาซื้อหุ้น แล้วทุกคนก็ได้ปันผลทุกปีปีละหลักแสน
อ๋อ
ในภาพของกองร้อย
หลัก แสนเลยเหรอคะ
เป็นสหกรณ์ของเรา
รายได้ดีมากเลยนะคะเนี่ย
รายได้ดี รายได้ดีเพราะว่าหนึ่งปีเนี่ยสมมติว่าปลาดุกเลี้ยง4 เดือนก็จะจับได้ประมาณ3รอบ
อือหือ
รอบละก็หลายหมื่น
ค่ะ
แล้วก็ตัวไก่ที่เราเรียกว่ากำลังพลก็ไม่ต้องไปซื้ออาหารหรือไปซื้อไก่ทานในราคาที่สูงทั้งไก่ทั้งปลาเรามีหมด
อืม โหยเป็นวิธีการที่ดีมากเลยนะคะเป็นธรรมชาติช่วยธรรมชาติแล้วก็ประหยัดแล้วก็อยู่อย่างพอเพียงแต่ได้กำไรมาเยอะมาก
ใช่ ใช่ ทุกวันนี้
ลงทุนน้อย
ศูนย์เรียนรู้เศรษฐกิจพอเพียงก็เอาแนวทางนี้ไปใช้อยู่หลายที่
ใช่ค่ะจะเป็นแนวทางเดียวกันเลยถ้าไปดูงานนะคะ
ครับ ใช่
มีพื้นที่เนี่ยเขาก็จะขุดบ่อเลี้ยงปลาเลยแล้วก็เอาเล้าไก่ไปตั้งตรงนั้นเลยอะไรเงี้ย
ใช่ ใช่
น้องไก่พอถึงเวลาเขาก็จะมารู้เหมือนรู้นะไปวิ่งเล่นยังไงพอถึงเวลาเขาก็จะเข้าเล้าแล้วเขาก็ถ่ายลงไป ในร่องเลยนะ
ถูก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 
เออเลี้ยงดี
ของผมก็ไม่ได้ทำร่องขนาดนั้นด้วยนะก็คือเลี้ยงตามธรรมชาติเลยเพียงแต่ว่าไอ้เรา
แต่ไม่ต้องเสียเวลาเก็บอะสิใช่ไหมคะเก็บ้ไปให้ปลากิน
เราใช มันจะมีทำตะแกรงอะครับ
เก็บอุจจาระ
ใช้ตะแกรงที่เป็นเหล็กตะแกรงเหล็กเบาบางๆที่ไก่เดินบนตะแกรงนั้นได้
อ๋อแล้วรอด
แล้วก็มันก็จะรอดลงมันก็จะรอดลงเป็นส่วนใหญ่
อ๋อ ค่ะ
ครับ
อันนี้ก็เป็นความรู้แล้วก็ประสบการณ์นะคะที่อาจารย์ประสบปัญหาไม่ใช่ค่ะ
เรียกว่าเป็น
มีประสบการณ์ด้วยตัวเอง
มีประสบการณ์และได้การเรียนรู้มา
ด้วยตัวเองนะคะ ค่ะแล้วสำหรับในข้อต่อไปค่ะก็สืบเนื่องมาด้วยกันนะคะก็คือการใช้อธรรมปราบอธรรมค่ะ สำหรับในข้อนี้นะคะพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 9 ทรงนำความจริงในเรื่องความเป็นไปแห่งธรรมชาติและกฎเกณฑ์ของธรรมชาติมาเป็นหลักการแนวปฏิบัติที่สำคัญในการแก้ปัญหาและเปลี่ยนแปลงสภาวะที่ไม่ปกติให้เข้าสู่ปกติค่ะ ทรงค้นวิธีบำบัดน้ำเสียโดยใช้ผักตบชวาดูดซึมสิ่งสกปรกปนเปื้อนในน้ำนะคะและเป็นที่มาของอธรรมปราบอธรรมดังพระราชดำรัสความตอนหนึ่งว่า
เห็นไหมว่าน้ำเน่ามันก็เป็นอธรรม ผักตบชวาที่เราไม่ต้องการมันก็เป็นอธรรมเหมือนกัน ฉันจะเอาอธรรมสู้กับอธรรมให้ออกมาเป็นธรรมะให้ได้
ซึ่งอันนี้ก็เป็นการต่อสู้ที่สำเร็จด้วยนะคะ
ใช่ครับ
ก็คือว่าจริงๆแล้วนะคะมีหลายคนบอกเลยว่าประเทศไทยเนี่ยเป็นประเทศที่ไม่ว่าจะเป็นสิ่งอะไรที่คนอื่นประเทศอื่นไม่ต้องการเข้าไทยเนี่ยมีประโยชน์หมดเลย
ใช่
ที่เขาฮิตอยู่พักหนึ่งตั๊กแตน
โอ้โห อันนี้ประสบการณ์ด้วยตัวเองเลยเนี่ยตั๊กแตนเนี่ย
สร้างความ สร้างความเดือดร้อนเสียหายให้กับชาวนาชาวไร่ต่างประเทศมากเลยแล้วเขาก็บินมาประเทศไทยปรากฏว่าเกิดอะไรขึ้นคะ
ใช่ เอามาทอดครับ
เอามาทอดได้ราคาด้วยนะ
ราคาสูงมาก
กิโลเท่าไหร่คะ
สมัยผมเป็นเด็กเนี่ยกิโลละไม่กี่ตังค์แต่ตอนเนี้ยมันเหมือนจะขีดละ20 บาท
ก็โลละ 200 ค่ะ
โลละ 200หรือเปล่าผมไม่แน่ใจนะไม่แน่ใจแต่ประสบการณ์ตอนเด็กเนี่ยคือเคยทอดตั๊กแตนขาย
อืม
ชีที่ว่าต้องเด็ดปีกมันด้วย
อืม
นั่งเด็ดทีละตัวทีละตัวทีละตัว
โอ้โห
ส่งให้แม่ทอด
อ๋อ ค่ะแต่ก็จำเป็นต้องทำ
จะไม่ต้องทำ
อันนี้จำเป็นต้องทำแล้วเพราะว่าเอาจริงๆคือเราก็เข้าใจนะ ถ้าฉีดยามันก็จะเป็นอันตรายต่อพืชผลอีก
ใช่ ใช่
เราก็ทำโดยละมุนละม่อม
ใช่
ก็ค่อยๆจับเข้ามาเลย
เพื่อการบริโภค
เพื่อการบริโภคไปแล้ว
แล้วคือแคลเซียมสูงมาก
อ๋อ
แคลเซียมสูงโปรตีนสูง
เพราะเขามีแต่กระดูกใช่ไหมคะ
วิตามินสูงใช่ใช่ กิน
อืม
คือทั้งตัวกรอบ
ค่ะ
อร่อย
แล้วอย่างผักตบชวาเนี่ยพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวท่านก็ทรงศึกษาค้นคว้าเหมือนกันว่าผักตบชวาเนี่ยเขามีลักษณะที่เป็นพืชที่สามารถที่จะซึมซั
ใช่ครับ
บพวกสิ่งสกปรกที่อยู่ในน้ำเข้ามาได้เหมือนดูดเข้ามานะคะในตัวเขาเองแล้วก็เขาก็บริหารจัดการแล้วก็สังเคราะห์แสงนะคะออกไป
ใช่
ให้สิ่งสกปรกเหล่านั้นนะออกไป
และทุกวันนี้ผักตบชวาก็เอามาทำประโยชน์ทำเป็นปุ๋ยหมักปุ๋ยพืชสด หรือแม้กระทั่งบางที่เอามาตากทำเป็นบ้านเรือนที่พักอาศัยได้ด้วย
ทำเป็นอาหารสัตว์ได้ด้วยนะคะ
ครับเป็นอาหารสัตว์ได้ด้วยใช่
บางคนเก็บสดๆมาแล้วก็หั่นทำใช้เป็นอาหารสัตว์ได้ กลายเป็นว่าตอนนี้ผักตบชวาเนี่ยไม่ใช่อาธรรมแล้วค่ะเป็นพระเอกนางเอกไปแล้วสำหรับประเทศไทย
ใช่ครับ ในหลักการทรงงานข้อนี้เนี่ยผมก็มาคิดเชื่อมโยงว่าถ้าในชีวิตจริงเราจะเชื่อมโยงกับเรื่องอะไรได้บ้างผมนึกถึงเรื่องหนึ่ง อันนี้เป็นความคิดเห็นส่วนตัวมันน่าจะเข้ากับเรื่องนี้ได้ อย่างเช่นเวลาเด็กเอาเด็กที่เป็นแก่นแก่นเฮี้ยวเฮี้ยว มาเป็นหัวหน้าห้อง
อ๋ออธรรมผับอธรรม
อะไรเงี้ยเอาเพื่อจะเอามาดูแลเด็กที่เกเรเกเรในห้อง
ถ้าเกิดพลาดไปแล้วคือเด็กที่เฮี้ยวเฮี้ยวมากลายเป็นมาเป็นมาเฟียในห้องทำให้คนในห้องเฮี้ยวไปด้วยจะทำยังไงคะเนี่ย
โดยมากเด็กพอได้รับมอบตำแหน่งบทบาทหน้าที่ที่สำคัญ เขาก็จะรู้สึกมีความภาคภูมิใจตัวเอง
อ๋อมีความรับผิดชอบขึ้นมาทันที
เรียกว่า เอาหัวโจกมาเนี่ย เขาจะคุมเพื่อนได้หมด
อืม
เพื่อนก็จะ พอแล้วเขาพอมีความรู้สึกภาคภูมิใจในตัวเองเนี่ยเขาก็จะ รับผิดชอบกับสิ่งที่เขาทำมีความเป็นผู้นำแสดงออกในทางบวกขึ้นมาได้ทันที
อืม ค่ะ ค่ะ
และแน่นอนว่าด้วยความที่เขาเคยเป็นหัวโจกมาก่อนเนี่ย
ค่ะ เขาก็เลยมีลักษณะความเป็นผู้นำถูกต้องไหมคะ
คนอื่นในห้องจะเกรงใจเขาด้วยก็จะไม่กล้าเฮี้ยกับเขาเขาพูดอะไรก็จะพอเชื่อฟัง
ก็เกรงใจก็กลัวอืม ค่ะ
อันนี้ก็มันก็อาจจะเข้ากับหลักการนี้ได้
อ่าใช่ค่ะ
นะครับ เป็นแนวทาง
เป็นอธรรมปรับอธรรม
ใช้อธรรมปาธรรม
ใช่ค่ะ
แต่คือในแง่ของเด็กคือเรายกขึ้นมาเพื่อให้เขาได้เข้าถึงสิ่งดีๆที่มีอยู่ในตัวเองยกขึ้นมาให้เป็นผู้นำ
ค่ะ
เปลี่ยนจากอธรรมเขาก็จะกลายเป็นคนมีธรรม
อืมใช่
ในด้านที่ถูกต้องเอาคุณสมบัติด้านบวกตัวเองมาใช้งาน
ใช่ค่ะ
นะครับ
และสำหรับรายการเปิดคลื่นคุยข่าวในครั้งต่อไปนะคะเราจะมาร่วมพูดคุยเกี่ยวกับเรื่องอะไรนั้นกรุณาติดตามรับฟังนะคะสำหรับในวันนี้ดิฉันพันโทหญิงทัศนีอุ่นเจริญ
ผมพลตรีนเรศ ฐากุลโกราครับ
เราทั้งสองคนขออนุญาตลาไปก่อนแล้วนะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
เสียงนี้ มีชีวิตที่ต้องช่วยเหลือ เสียงนี้ต้องการความรวดเร็ว เสียงนี้ ไม่ได้เปิดเล่นๆ ได้ยินเสียงนี้อยากให้เปิดทาง เพราะหนึ่งชีวิตของเขา เป็นหนึ่งชีวิตที่เป็นที่รักของใครอีกหลายคน ผู้ป่วยฉุกเฉินโทร สายด่วน 1669 ให้ทางเท่ากับช่วยชีวิต ด้วยความปรารถนาดีจากกองบัญชาการกองทัพไทย